ดีครับวันนี้ไปใส่เบ็ดมาได้ตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับ ประมาณ สามโลกว่าๆเกือบสี่โลนั่นใหญ่แห้งอยู่ใหญ่ยังคักเลย ปลาโดนี่ตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่แท้ อุ้ย เกือบหลุด ตัวใหญ่คักครับ ใหญ่อีหลีหลอเลย ติดเบ็ดเหยื่อปลาดุก ตัวบักยางใหญ่เลยอุ้ยมุดไต่ทองเรือ ใหญ่คักประมาณเกือบเกือบสี่โลได้อยู่ตัวเดียว ที่ใส่ แต่ว่ามือนี้บ่ค่อยหมานบันไดปกติก็ได้สามสี่ตัวอยู่มือละเกือบสิบโลอยู่มือนี้ได้ตัวเดียวซ้ำนี่ก็เอาแล้ววะ เออ ตัวใหญ่แห้งครับ ใหญ่บักเอียด จะไปละดินคักแท้ ก็ดินคักดินแน่อยู่ในน้ำยันมันก็โดดลงน้ำครับเห็นบ่งานน้ำชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนเด้อผุนทั้งผุนปลาก็ดึงตัวหนึ่งเสียดายไปยามอยู่ ดึงเสือกหยาบหยาบอยู่ แม่นปลาโดหรือปลาครึ่งหรือปลาป่าอิหยังก็บ่ฮู้ละ ดึงเชือกหยาบหยาบอยู่ มองเห็นบ่ครับคงบ่เห็นหรอกเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันมืดแฮงโพด บนฟ้าก็มีแต่เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ อันนี้ก็ใหญ่แฮงว่าจะเก็บใส่ถุงปุ๋ย ขอโทษหลายๆเด้อไปยามใดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่มีคนถือกล้องให้ ถ่ายก็ย้านปลาเขาดิ้นย้านกล้องตกน้ำก็เลยบ่เคยได้ถ่ายให้เบิ่ง มีแต่ขึ้นไปถ่ายอยู่เรือน แล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยขึ้นไปเฮือนแล้วก็ไปเอาออกอยู่เฮือนก็ไปจังใดไปถ่ายเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้มาแค่ตัวเดียวก็บ่ ก็ถือว่าหมานอยู่ตัวเดียวตัวบักใหญ่ เอียบเลยประมาณเกือบสี่โลได้อยู่สงสัยจะเอาเขาไปขังไว้ก่อน เอาใส่ถุงปุ๋ยได้บ่บุนี่ ไปเคยเฮ็ด เคยกระโดดลงน้ำก็เคยโดนหลายเทื่อตัวก็ใหญ่แฮงคักโพด ทั้งพุ่นก็ดึงเบ็ดหยาบหยาบอยู่ จั่งใดเอาไปยามเอาบ่เนาะ ถ้าไปยามอื่นเช้าก็ย้าน เขาหลุดบางเทื่อเสือกก็ชอบขาด เขาแข็งแฮงอีหลีนี่ อ่ะอู้ย อู้ดึงคักโอ้ยจะได้ไปเอาอยู่เด้อนี่ ดึงคักดึงแน่แท้ ปล่อยไปโดนสงสัยขาดแท้ๆเด้อ เออ ตัวในเฮือนี่ก็ใหญ่บักเอฟคือกันละ ไป ยามไปยามก็บ่เคยได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อ มาผู้เดียวย้านกล้องตกน้ำ มื้อนี้ก็เลยสิถ่ายในเฮือซะเลย เดี๋ยวจะไปยามมึงก่อนจักคราวซั่นมันก็ดึงแฮงดึงคักดึงแน่แท้ เออ สัตว์มื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ